จะมาแก้ปัญหาจอดำของ O B S Studio นะครับ มาดูกันเลย <laughs> ขั้นแรกให้มา นี่เป็นบทความที่ของการแก้ปัญหา ขั้นแรกก็คือที่มามาที่ Graphic Setting นะ แล้วก็เลือก ถ้าใครยังไม่มีตรงนี้ก็ให้ browse ไปก่อนนะครับ browse ให้เจอ O B S Studio แล้วเลือก Option Option ให้เลือก เนื่องจากเราจะ record หน้าจอก็ให้ใช้ G P U on board อันนี้คือ step หนึ่ง ขั้นต่อมามาที่ NVIDIA Control ปึ๊บแล้วก็มาที่ สาม ดี Setting เลือกโปรแกรม นะโอ้ แป๊บแล้วก็เลือก O B S นะครับ แล้วก็เลือกที่ NVIDIA Processor ก็ประมาณนี้